สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นม.2 ทุกคนพบกับครู SomChanis เรียนคณิตกับครูส้มวันนี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะคะกับตอนจำนวนตรรกยะจำนวนตรรกยะในวันนี้ครูส้มจะพูดถึงทศนิยมซ้ำแปลงกลับให้กลายไปเป็นเศษส่วนเอ๊ะแล้วถ้ามีเศษส่วนล่ะจะแปลงกลับไปเป็นทศนิยมซ้ำอย่างไรถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยก่อนอื่นเลยนะคะครูส้มจะให้พวกเราไปดูตัวอย่างกันก่อน ตัวอย่างจากโจทย์ที่กำหนดให้ค่ะ บอกว่าเอ๊ะช่วยเขียน 0.5 แล้วก็มีจุดข้างบนให้อยู่ในรูปเศษส่วนหน่อยเด็กๆรู้แล้วว่าการเขียนแบบเนี้ยที่มีจุดอยู่บนหัวเนี่ยมันหมายความว่ามี 0.5555 ไปเรื่อยๆ หรือเราเรียกเขาว่า 0.55 ซ้ำนั่นเองค่ะ ขั้นแรกถ้าเด็กๆจะใช้วิธีตรงในการคำนวณว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้เด็กๆกำหนดค่าตัวแปรให้เท่ากับจำนวนเศษส่วนที่เท่ากับทศนิยมซ้ำนั้นก่อน ซึ่งในที่นี้ครูส้มจะใช้ตัว n ใหญ่นะคะ ให้เป็นตัวแทนของเศษส่วน จึงบอกว่า n ใหญ่เนี่ยมีค่าเท่ากับ 0.55 ซ้ำซึ่ง n ใหญ่ในที่นี้ก็เลยเป็น 0.5555 ไปเรื่อยๆนั่นเองครูส้มให้เป็นสมการที่ 1 รอไว้ก่อนนะคะ จากนั้นขั้นที่ 2 ค่ะ ให้นำจำนวนเต็มมาคูณกับทศนิยม ทำให้ตำแหน่งที่ซ้ำกันนั้นเป็นจำนวนเต็มเท่ากับจำนวนตำแหน่งที่เป็นทศนิยมซ้ำ อย่างเช่นในที่นี้เด็กๆเห็นไหมคะว่ามันซ้ำเลข 5 ครูส้มก็เลยรู้ว่าอ๋อมันซ้ำ1ตัวนี่นาอยากให้มันเต็มใช่ไหมคูณ 10 เลยค่ะครูส้มก็เลยคูณ 10 ทั้งสองข้างของสมการ จึงได้หน้าตาเป็น 10n เท่ากับ 0.555 คูณ 10 0.555 ซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ คูณ 10 ก็จะได้เท่ากับ 5.55 ไปเรื่อยๆ ให้เป็นสมการที่ 2 จากนั้นค่ะเด็กๆสังเกต ถ้าเกิดครูส้มนำสมการที่ 2 ไปลบกับสมการที่ 1 จะเกิดอะไรขึ้นคำตอบคือฝั่งขวามือเราจะเหลือเพียงแค่จำนวนเต็มเพียงอย่างเดียว ส่วนฝั่งซ้ายมือเรามี 10n ลบกับ n ก็จะเหลือเพียงแค่ 9n นั่นเองนะคะดังนั้นไปดูขั้นที่ 3 กันต่อเลยค่ะ เป็นไปตามคาดค่ะ ดังนั้นครูส้มก็จะดำเนินการให้ทศนิยมซ้ำเป็นจำนวนเต็ม โดยการนำสมการทั้งสองมาลบกันค่ะ ซึ่งในที่นี้นำสมการที่ 2 ลบสมการที่ 1 ก็จะได้ว่า 10n ลบ n เท่ากับ 5.555 ไปเรื่อยๆนะคะ 5.555 ลบกับ 0.555 ไปเรื่อยๆ มีจุดด้วยนะคะ ดังนั้นเมื่อลบกันค่ะ ฝั่งซ้ายมือเราก็จะได้ 9n นะคะ ส่วนฝั่งขวามือเราลบไปเสร็จแล้วค่ะ 0 ตรงจุด55 ตรงนี้ค่ะ ลบกันก็จะหมดไป เหลือเพียงแค่จำนวนเต็ม 5 เท่านั้น ดังนั้นขั้นที่ 4 ค่ะ พอได้แบบนี้ไม่มีตัวที่เป็นจุดทศนิยมแล้ว เด็กๆก็ย้ายข้างแก้สมการเพื่อหาค่า n ได้แล้ว ดังนั้นจะได้ 9n เท่ากับ 5 ดังนั้น n เดียวจึงเท่ากับ5ส่วน9เมื่อเป็นไปตามนี้ลองไปตรวจสอบเศษส่วนว่า เอ๊ะ มันเท่ากับทศนิยมซ้ำหรือไม่ โดยใช้วิธีการหารนะคะ ซึ่งในที่นี้คนที่เป็นตัวตั้งก็คือ 5 และคนที่เป็นตัวหารก็คือเลข 9 นั่นเองค่ะ ลองมาลองหารดูค่ะ 9 หาร 5 ไม่ได้ใส่ 0 จากนั้นใส่จุดเติม 0 9 คูณอะไรได้ 50 9 5 45 ลบกันเหลือ 5 อีกแล้ว เหมือนเดิมค่ะ ใส่จุดเติม 0 แต่จุดใส่ไปแล้วจึงเติมแต่ 0 9 คูณอะไรได้ 50 9 5 45 ลบกันเหลือ 5 อีกแล้ว จากนั้นทำไงคะ ใส่จุดเติม 0 ไม่ต้องใส่แล้ว มีจุดแล้ว ใส่ 0 เลย 9 คูณอะไรได้ 50 9 คูณ 5 45 ลบกันเหลือ 5 อีกแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนเราได้ว่า อ๋อ เศษ5ส่วน9มันก็คือ 0.5555 ไปเรื่อยๆ หรือเรียกว่า 0.55 ซ้ำนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการในการคำนวณนะคะ ก็จะมีขั้นตอน 5 ขั้นตอนตามนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ เด็กๆลองทำดูสิคะ ถ้าครูส้มมี 0.2525 ซ้ำ แล้วก็ 0.5104 04 ซ้ำ มันจะมีค่าเท่ากับอะไร อ่ะ เดี๋ยวครูส้มให้เวลาพวกเราสัก 5 นาทีเลยค่ะ ในการทดลองทำกันนะคะเสร็จกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวเราไปลองทำข้อ 1 กันก่อนเลยค่ะ 0.2525 ซ้ำนะคะ จริงๆเขาก็คือ 0.252525 ไปเรื่อยๆ ขั้นที่ 1 ครูส้มก็จะกำหนดตัวแปรมา เด็กๆบอกว่าหนูไม่ชอบตัวแปร n หนูจะเปลี่ยนเป็นตัวแปรอื่นได้ไหม ได้ค่ะ เช่นในที่นี้ครูส้มก็จะเปลี่ยนให้เขาเป็นให้ x เท่ากับ 0.252525 ไปเรื่อยๆ ครูส้มได้เป็นสมการที่ 1 รอไว้ก่อน จากนั้นสมการที่ 2 มาจากไหน เด็กๆดูค่ะ มันซ้ำกี่ตัวล่ะ มันซ้ำ2ตัวใช่ไหมคะ คือ 2 กับ 5 ดังนั้นครูส้มก็จะใช้ตัวคูณเพื่อให้ตัวที่ซ้ำเนี่ยมันหายไป นั่นก็คือคูณด้วย 100 ค่ะ เพราะซ้ำ2ตัว ก็จะนำสมการที่ 1 นะคะ คูณด้วย 100 ค่ะ เกิดเป็น 100x เท่ากับ 25.25 25 25 ไปเรื่อยๆครูส้มตั้งชื่อว่าเป็นสมการที่2นะคะ จากนั้นเด็กๆเห็นแพทเทิร์นไหมคะ นี่เลยจุด25 25 25 25 ไปเรื่อยๆแบบนี้กับจุด25 25 25 ไปเรื่อยๆแบบนี้ อุ๊ย ถ้าเราเอาสมการที่2ตั้งลบสมการที่1จะเกิดอะไรขึ้น ยวงนี้ก็จะหายไปทั้งหมดเลย จะได้เป็นจำนวนเต็มออกมาใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้น ครูส้มก็เลยจับสมการที่2ลบสมการที่1จึงได้ว่า 100x ลบ x ได้ 99x จะเท่ากับ 25.25252525 ไปเรื่อยๆ ลบกับ 0.2525 ไปเรื่อยๆ ก็คือหมดค่ะ เหลือแค่ 25 x เดียวก็เลยเท่ากับ 25 ส่วน 99 นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ได้คำตอบแล้วว่าอ๋อ ดังนั้น เจ้า 0.2525 ซ้ำนะ เขียนเป็นเศษส่วนได้คือ 25 ส่วน 99 นั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ อ้าว และอีกตัวหนึ่งล่ะ เดี๋ยวครูส้มจะทำให้ดูค่ะ 0.510404 ซ้ำ จริงๆก็คือ 0.51040404 ไปเรื่อยๆ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ก่อนอื่นเราต้องให้ค่ะ ให้เหมือนเดิม ให้ยังไง ให้ตัวแปรอะไรก็ได้ค่ะ สักตัวหนึ่ง ซึ่งครูส้มให้เป็น x ละกัน เท่ากับ 0.51040404 ไปเรื่อยๆ เป็นสมการที่1รอไว้ก่อน จากนั้น อุ๊ย ไปมองค่ะ เอ๊ะ จะทำยังไงล่ะ ให้มันเกิดเป็นเลขชุดขึ้นมา ครูส้มก็มองออกว่ามันมีตัวเลขเนี่ยนะคะ ที่ซ้ำกันอยู่ด้านหลังตัวนี้2ตัว ครูส้มก็เลยลองไปคูณด้วย 100 ก่อนค่ะ นำสมการที่1ที่ได้คูณด้วย 100 ก็จะกลายเป็น 100x เท่ากับ พอคูณ 100 แสดงว่าก็เลื่อนจุดไป2ทีนะคะ กลายเป็น 51.040404 ไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นล่ะ ยังไงต่อ ครูส้มก็ให้เป็นสมการที่2จากนั้นค่ะ ครูส้มก็นำสมการที่1นะคะ อยากให้ตัวเลขตรงนี้มันเกิดแพทเทิร์นสวยๆ คูณด้วย 10,000 ค่ะ เพื่อให้เห็นแพทเทิร์นตัวนี้ ครูส้มก็จะนำสมการที่1 คูณด้วย 10,000 เข้าไปค่ะ ก็จะได้เป็น 10,000x เท่ากับ 5104.04 04 04 ไปเรื่อยๆ ครูส้มให้ชื่อเขาว่าเป็นสมการที่ 3 จากนั้นเด็กๆเห็นอะไรไหมคะ จากสมการที่ 3 และสมการที่ 2 เราก็จะเห็นว่าไอ้ตัวเลขตรงเนี้ย .04.04 เนี่ยที่มันซ้ำกันเนี่ย ถ้าเรานำสมการที่ 3 ลบสมการที่ 4 นะ ตัวเลขตรงเนี้ยมันจะหายไปค่ะ แล้วจะได้เป็นจำนวนเต็ม ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นครูส้มก็เลยนำสมการที่ 3 ค่ะ ตั้งลบด้วยสมการที่ 2 ก็จะได้ว่า 10,000x ลบ 100x จะเท่ากับ อ้าว จับ 3 ลบ 2 ก็จะเหลือ 5,104 ลบกับ 51 ดังนั้นฝั่งซ้ายมือ 10,000 ตั้งลบ 100 ก็จะได้เป็น 9,900x เท่ากับ ลบกันค่ะ ก็จะได้เท่ากับ 5,000 กับอีก 53 นั่นเองค่ะ ดังนั้นพอได้แบบนี้เด็กๆอยากได้แค่ x ใช่ไหมล่ะคะ ก็จะได้ x ซึ่งอยู่ในรูปของเศษส่วนว่ามันคือ 5,053 หารด้วย 9,900 นั่นเองค่ะ จบ ดังนั้น 0.510404 ซ้ำตัวนี้จะสามารถเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนได้เป็น 5053 หารด้วย 9900 นั่นเองค่ะ เด็กๆทำมาถึง 2 ข้อแล้ว บางคนอาจจะมองเห็นเทคนิคอะไรบางอย่างนะคะ แต่ถ้ายังไม่เห็นเดี๋ยวครูส้มจะชี้ให้ดูค่ะ เพราะฉะนั้นไปกันต่อค่ะ ต่อไปค่ะครูส้มจะพาพวกเราไปลองทำการบ้านเป็นแบบฝึกหัดที่ 2.1 หน้า 58 กันนะคะ จงเขียนทศนิยมต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปเศษส่วน ก็ให้เวลากลับไปทำเป็นการบ้านค่ะ แล้วก็ลองตอบดูนะคะว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หลังจากตรงนี้ครูส้มจะมีเทคนิควิธีการมาให้เด็กๆดูก่อนที่จะไปทำการบ้านกันค่ะ นี่เลยค่ะ ให้เด็กๆลองสังเกตเลขชุดที่ครูส้มกำหนดไว้ให้นะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 4 ชุดด้วยกัน เด็กๆสังเกตชุดที่ 1 ครูส้มเขียนเลยว่า 0.1 แล้วก็มีจุดข้างบนหัว เราเรียกว่า 0.113 สามารถเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนได้เป็น 1/9 ค่ะ 0.2 แล้วก็ 2 ซ้ำข้างบน สามารถเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนได้เป็น 2/9 ค่ะ 0.3 3 ซ้ำก็จะเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนได้ว่ามันคือ 3/9 ค่ะ เอ๊ะ แล้วข้อ 4 ล่ะ 0.4 4 ซ้ำจะเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนได้เป็น เก่งมากค่ะเด็กๆคำตอบก็คือ4ส่วน9นั่นเอง อ้าวแล้ว 0.7 7 ซ้ำล่ะก็7ส่วน9นั่นเองอ้าวแล้ว 0.8 8 ซ้ำล่ะก็คือ8ส่วน9นั่นเอง เห็นแล้วนะคะสำหรับชุดที่1ง่ายมากๆเลยอ้าวแล้วชุดที่2ล่ะสังเกตชุดที่2ต่างจากชุดที่1ตรงที่ว่ามันมีซ้ำกันน่ะ2ตัวมีจุดอยู่บนหัว2ตัวเราเห็นเลขอะไรล่ะ 0.12 12 ซ้ำใส่12แล้วก็ส่วน99อุ๊ยแล้วถ้า 0.35 35 ซ้ำเราใส่35ส่วน99อ้าวแล้วถ้าหนูมี 0.64 64 ซ้ำล่ะหนูก็จะใส่64ส่วน99อ้าวแล้วข้อ4ล่ะคะเด็กๆตอบทันทีเลยว่ามันคือ 0.51 51 ซ้ำเท่ากับ51ส่วน99เก่งมากเลยค่ะข้อ5ล่ะคะ 0.75 75 ซ้ำตอบทันทีคือ75ส่วน99เก่งมากเลยค่ะเด็กๆและข้อสุดท้ายค่ะ 0.83 83 ซ้ำตอบเลยว่ามันคือ83ส่วน99โอ้โหเก่งมากๆเลยนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะดังนั้นได้ข้อสรุปบางอย่างแล้วเนาะว่าถ้ามีจุด เท่ากับกี่ตัวก็ใส่เลข9เท่ากับจำนวนจุดที่เด็กๆเห็นนั่นเองค่ะ2ชุดผ่านไป ลองไปดูชุดที่3กันบ้างเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะเรามี 0.234 แต่เรามี34ที่ซ้ำอย่างเดียวเขาบอกว่าวิธีการหาก็คือนำ2 3 4คือตัวเลขที่เราเห็นนะลบ2ซึ่ง2คือใครหรอ2คือตัวเลขที่ไม่ซ้ำนะคะนำ2 3 4ลบ2แล้วส่วนสังเกตเอาซ้ำกี่ตัวล่ะซ้ำ2ตัวใส่9 2ตัวอ้าวแล้วคนที่ไม่ซ้ำใส่อะไรใส่0ค่ะลงไป จบลบเลขก็ได้232ส่วน990นั่นเองค่ะต่อไปค่ะข้อ2เหมือนเดิมเด็กๆเห็นไหมคะว่ามันคือ 0.51 6 1 6 ซ้ำใครไม่ซ้ำ5ไม่ซ้ำลบ5ออก ส่วนล่ะซ้ำ2ตัวใส่9 9คนไม่ซ้ำใส่อะไรใส่0แทนค่ะดังนั้นลบเลขก็จะได้คำตอบเท่ากับ511ส่วน990นั่นเองนะคะต่อไปค่ะข้อ3เด็กๆจะเห็นว่าอุ๊ยเรามี8 6 0.865 65 ซ้ำแต่เราเห็นเลขอะไรคะเราเห็นเลข865ใส่เลย865ใครไม่ซ้ำลบออกด้วยตัวนั้นนั่นก็คือลบ8ออกส่วนล่ะซ้ำกี่ตัวซ้ำ2ตัวใส่99ใครไม่ซ้ำทำยังไงใส่0ค่ะก็เลยได้คำตอบเป็น857ส่วน 990 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆลองไปทำข้อ 4 กันดีกว่าข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 ครูให้เวลา 3 นาทีในการหาคำตอบนะคะ เสร็จกันแล้วใช่ไหมล่ะคะเด็กๆข้อนี้ทำยังไงเอ่ยคำตอบคือใส่เห็นเลข 491 ใส่ไปก่อนเลยค่ะแล้วก็อย่าลืมลบคนที่ไม่ซ้ำนั่นก็คือเลข 4 แล้วส่วนล่ะก็มันซ้ำกี่ตัวซ้ำ2ตัวใช่ไหมใส่ 9 9 คนไม่ซ้ำล่ะใส่ใครใส่ 0 ค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ 491 ลบ 4 ได้ 487 ส่วน 990 นั่นเองนะคะต่อไปข้อ 5 ล่ะก็จะได้ 738 เห็นเลขอะไรใส่เลขนั้นไว้ก่อนเลยค่ะนั่นก็คือเห็น 738 ใช่ไหมคะลบคนที่ไม่ซ้ำออกไปค่ะนั่นก็คือเลข 7 แล้วก็ส่วนซ้ำกี่ตัวซ้ำ2ตัวใส่ 99 คนไม่ซ้ำใส่ 0 ค่ะเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่ามันคือ 3 ลบมันลบกันนะคะก็จะได้คำตอบคือ 731 ส่วน 990 นั่นเองและข้อ 6 ค่ะไปตอบไวๆเลยนั่นก็คือเห็น 917 ใช่ไหมใส่ 917 รอไว้ก่อนแล้วก็ลบคนที่ไม่ซ้ำใครไม่ซ้ำนั่นคือเลข 9 ส่วนด้วยใครหรอก็ส่วนด้วยมีซ้ำกี่ตัวล่ะซ้ำ2ตัวใส่ 99 ไม่ซ้ำใส่อะไรคะใส่ 0 คิดเลขก็จะได้คำตอบออกมาว่าเท่ากับ 908 ส่วน 990 นั่นเองเป็นไงคะไม่ยากเลยแล้วชุดที่ 4 ล่ะคะหลักการเดียวกันไหม หลักการเดียวกันค่ะนั่นก็คือเห็นเลขอะไรเด็กๆใส่เลขนั้นลงไปเลยค่ะแล้วยังไงต่อลบคนที่ไม่ซ้ำออกไปอ้าวใครไม่ซ้ำนี่ไง2 3มันไม่ซ้ำลบ2 3ออกไปอ้าวส่วนล่ะซ้ำกี่ตัวอ้าวซ้ำ4แค่ตัวเดียวนี่นะใส่9ตัวเดียวอ้าวคนไม่ซ้ำมี2ตัวใส่อะไรใส่0ลงไปค่ะ2ตัวก็จะได้หน้าตาคำตอบเป็นแบบนี้นะคะดังนั้นชุดที่ 4ครูส้มให้เวลาอีก3นาทีค่ะลองตอบดูสิคะว่าข้อ4ข้อ5ข้อ6ตอบอะไรกันบ้างเอ่ย เสร็จกันแล้วใช่ไหมล่ะคะเด็กๆเดี๋ยวเราไปเฉลยกันเลยนะคะข้อ 4 ค่ะเด็กๆก็เห็นเลขอะไร491ใส่ไว้เลยค่ะใครไม่ซ้ำลบออกโอ้คนไม่ซ้ำคือ49ค่ะส่วนเท่าไหร่เอ่ยส่วนดูตัวซ้ำมีซ้ำตัวหนึ่งถ้าซ้ำตัวหนึ่งใส่9เอาไม่ซ้ำ2ตัวใส่0 0ลบเลขเลยค่ะก็จะได้คำตอบออกมาเท่ากับ 442 ส่วน 900 นั่นเองใครได้แบบนี้ถูกต้องเลยนะคะ ข้อ 5 ล่ะ ข้อ 5 เห็นเลข 738 ใส่ไว้เลยค่ะ ลบคนไม่ซ้ำ ใครไม่ซ้ำ 73 ไม่ซ้ำค่ะครู ใส่เลยค่ะ แล้วส่วนด้วยใครหรอ ส่วนด้วยคนด้วยตัวเลขที่เราเห็นเลย คนซ้ำมีตัวเดียวใส่ 9 คนไม่ซ้ำใส่อะไรหรอ ใส่ 0 ใส่ 0 เพราะฉะนั้นเรามาลบเลขเลยค่ะ 738 ลบ 73 ได้เท่ากับ 665 ส่วน 900 นั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายข้อ 6 ค่ะ เห็น 917 ใส่ 917 รอไว้ก่อนเลยค่ะ จากนั้นค่ะ ลบคนไม่ซ้ำ ใครไม่ซ้ำ 91 ลบ 91 ออกค่ะ แล้วส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วยตัวเลขที่เราเห็นว่าซ้ำคือมี 1 ตัวใส่ 9 คนไม่ซ้ำใส่ 00 คิดเลขเลยค่ะ 917 ลบ 91 ได้เท่ากับ 826 ส่วน 900 นั่นเอง ใครถูกหมดทั้ง 6 ข้อเก่งมากๆเลยนะคะ ก็หวังว่าพวกเราเนี่ยจะนำความรู้เทคนิคข้อสังเกตตรงนี้ไปใช้ในการทำข้อสอบ แล้วก็ในการทำแบบฝึกหัดที่ครูส้มมอบหมายไปนะคะ นี่เลยค่ะ ก่อนจะไปถึงตรงนั้น เรามาลองทำแล้วก็ตอบกันไวๆกันดีกว่าค่ะ ว่ามันมีค่าเท่าไหร่ 0.316 เขียนแบบนี้มันคือซ้ำตั้งแต่ 316 316 ไปเรื่อยๆ เราก็จะมีวิธีการหาคำตอบได้ทันทีเลยว่ามี 316 อ่ะ ส่วนด้วยใครหรอ ส่วนด้วยตัวเลขที่ซ้ำนั่นก็คือซ้ำทั้ง 3 ตัวใส่ 999 จบค่ะ ดังนั้นอีกที่เหลือ 2 3 4 ครูให้เวลา 3 นาทีในการทำนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง เราไปดูเฉลยกันเลยค่ะ เด็กๆเห็นเลขอะไรคะ เห็น 3 5 8 1 คือตัวเลข ลบใครคะ คนที่ไม่ซ้ำคนที่ไม่ซ้ำก็คือเลข 35 ลบ 35 ออกค่ะ เอาแล้วส่วนล่ะคะครู ส่วนเด็กๆเห็นส่วนเป็นใครบ้างล่ะคะ ซ้ำ2ตัวใส่ 9 9 ใครไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำ2ตัวค่ะ คือ 3 กับ 5 ตรงนี้มันไม่ซ้ำ ก็ใส่ 0 0 เพราะฉะนั้นลบเลขข้างบนค่ะ 3581 ลบ 35 ได้เท่ากับ 3,546 ส่วนด้วย 9,900 นั่นเองค่ะ ก็ไปตัดทอนหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เลยนะคะ แต่ว่าครูส้มเนี่ยทำวิธีตรงนี้ให้เด็กๆดูก่อนเนาะ อ้าว ข้อต่อไปล่ะคะ ข้อต่อไป อ้าว เห็นเลขอะไรบ้าง อุ้ยเลขเยอะหน่อยค่ะ ใส่เรียงเลย 37402 ปรากฏว่าเลขหลังจุดเนี่ยมันซ้ำกันหมดเลยค่ะ 7402 7402 ซ้ำใช่ไหมคะ ดังนั้นซ้ำตัวเลขตั้ง 4 ตัว เด็กๆใส่ 9 ไปเลย 4 ตัวค่ะ จบเสร็จเรียบร้อยค่ะบางคนก็อาจจะบอกว่าครูขาหนูไม่ตอบแบบนี้ได้ไหมหนูจะตอบเป็นจำนวนเต็ม3เศษ 7,402 ส่วนด้วย 9,999 ได้ไหมได้นะคะตอบแบบนี้ก็ได้เป็นจำนวนคละ ส่วนข้อ 4 ค่ะเด็กๆเห็นเลขอะไรบ้าง1 3 4 5 6อุ๊ยซ้ำใครบ้างและใครไม่ซ้ำปรากฏว่ามองเป็นตัวเลขภาพรวมแบบนี้คนที่ไม่ซ้ำก็คือ1กับ3ค่ะใส่1 3ต่อไปเลยแล้วก็ส่วนด้วยอ้าวซ้ำกี่ตัวไปดูหลังจุดค่ะหลังจุดซ้ำกันอยู่3ตัวตรงนี้ก็เลยใส่9 9 9 3ตัวส่วนคนไม่ซ้ำใส่0ค่ะข้อนี้ก็เลยได้คำตอบเป็น1 3 4แล้วก็4 3นะคะลบเลขธรรมดาเลยส่วนด้วย 9,990 นั่นเองค่ะจบเห็นไหมคะไม่ยากเลยนะคะเด็กๆถูกต้องกันหมดเลยยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ค่ะส่วนการบ้านในหน้าต่อไปนะคะจงหาเลขโดดในทศนิยมตำแหน่งที่100ของจำนวนต่อไปนี้ครูส้มให้เวลาพวกเราได้ลองกลับไปแอบคิดดูซิว่าเอ๊ะตำแหน่งที่100มันจะเป็นใครนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย